คุยกันวันเสาร์สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
ก๊อตหิวไหม
หิวมากเลยนี่ได้ยินเสียงท้องร้องหรือเปล่าเนี่ยว่าแต่มีเมนูอะไรมาให้ทานบ้างคะ
ได้ยิน อ่ะ มีนี่นะ หอยเชลล์ผักโขมอบชีส
อืม
แล้วก็มี The President Salmon เห็นไหมจะเป็น
อืม เป็น The President เลยเหรอ
แซลมอนนะชิ้นโตๆ
อืม อืม
แล้วก็ยัดไส้ด้วยกุ้งแล้วก็ชีส
ค่ะ อ่า
แล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่
แล้วทานคู่กับ
อันนี้เป็นมันบดใช
มันบดใช่ไหมอ่าแล้วอันนี้ล่ะ
่ อันนี้เป็นหอยเชลล์ผักโขมอบชีสนะโอ้
อ่า
น่าทานไหม
น่าทานมากแล้วก็ได้กลิ่นอาหารหอมๆแบบเนี้ยนึกถึงเมนูที่เราเคยไปทานอะจำได้ไหมว่าไปทานอะไรบ้าง
โอ้ยจำได้สิ มีหลากหลายแนวเลยนะ
อืม
มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่ง
อื ม
มีขนมหวานขนมเค้กนะ
ใช่ค่ะ
แบบที่เป็นร้านคาเฟ่ก็เยอะนะก๊อตไม่ว่าจะอยู่ตรอกซอยไหนนะ
ต้อง
รายการเราก็สรรหามาแนะนำให้คุณผู้ชม
แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าพูดถึงอาหารไทยเนี่ย เราจะนึกถึงร้านนาด
อืมใช่ใช่ใช่
อ่า ร้านนี้นี่นอกจากรสชาติอาหารแล้วนะ เขายังเน้นในเรื่องของการจัดแต่งจานนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บรรยากาศของร้านที่เป็นแบบไทยๆ
อืม
อ่า แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งร้านบุษราคำ
อะไร อ่าใช่
ร้านนี้นะ พอชิมแล้วรสชาติอาหารจะเป็นไทยแบบแท้ๆเลยอ่าแต่ว่าจะมีหลายเมนูเลยนะก็ที่เราไม่ได้ยินแต่ชื่ออ่ะอ่าอย่างเช่นเอ่อลุมใช่ไหม
ไทยแท้อืม ค่ะ อืมเช่น อ่าใช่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 
อ่าแล้วก็จะมีขนมโค
ค่ะ
อ่าได้ยินแต่ชื่อเพิ่งได้ทานใช่ซึ่งแบบรสชาติอร่อยมาก
ไม่เคยทานมาก่อนเลยนะ อ่าบอกว่านั่นคืออาหารไทยนะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารนานาชาติก็มีนะเช่นเครปฝรั่งเศสแท้ๆ
อ่า อ่า อ่า
ที่ร้านราเคปารีจำได้ไหม
จำได้จำได้
เป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่สำหรับพวกเรามากหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่าเครปเนี่ยมันมีทั้งคาวทั้งหวาน
อ่า
ทานเครปไปก็ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมการทานของคนฝรั่งเศสด้วยอื
อ๋อแล้วก็จะมีร้านทวิสนะเป็นร้านอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนอ่าซึ่งเชฟเขาใส่ใจในการทำมากเลยนะก๊อตรสชาติอาหารถึงได้ออกมาแบบยอดเยี่ยมเลย
ม ค่ะ อ่า อืม ค่ะพูดถึงเวลาเราไปตะเวนชิมอาหารมาเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
อ่าหลายร้านแบบนอกจากอร่อยแล้วนะเจ้าของร้านยังอารมณ์ดีอีกด้วยคุยสนุกมากเลยอย่างร้านมานีมีหม้อจำได้ไหม
อ๋อ มีมีหม้อ จำได
ที่เรากินมันกุ้งกันเยอะๆอ่ะ
้ เออวันนั้นนี่แบบว่าเจ้าของจัดเต็มมันกุ้งมาให้ให้มากๆเลยแล้วที่สำคัญคนที่ร้านเยอะมากนะก๊อตใครที่จะไปทานต้องแบบใจเย็นนิดนึงเพราะว่าต้อง
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ รอหน่อยรอหน่อยของอร่อยอ่าแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เราไปตะเวนถึงรังสิตคลองห้าก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนจำสโลแกนเขาได้ป่ะบังคับความอร่อย
ใช่เข้าคิว อ่า อ่า ชิมก่อนปรุงรสเจ็บโดนใจ
ถูกต้องอื
อ๋อ
ม เขามีความเผ็ดให้เลือกหลายระดับนะ
รสชาติเขา ใช่ ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวนะเรานึกถึงร้านคุณแดนก๋วยจับยวนตรงถนนท่าพระอาทิตย์น่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งแบบพี่แดงเจ้าของร้านแล้วคุยสนุกนะใจ่ดีมากแล้วน้ำซุปเขานะหอมอร่อยมากเลยเออแล้วนะนะพี่แดงนะ
ใช สุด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 ๆอืม
นำเสนออาหารให้แบบในร้านนะไม่หยุดเลยเรียกว่าวันนั้นจัดเต็มมากเลยก่อน
ค่ะ อิ่มเต็มด้วยอืม
ใช่ อาหารที่ร้านนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าที่เด่นเลยต้องเป็นก๋วยจั๊บ
ก็เป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเส้นก๋วยจั๊บเนี่ยเราส่งตรงมาจากจังหวัดอุบลนะคะ
โอ
อ๋อ
แล้วก็หมูย้อก็จะมาจากจังหวัดอุบลหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เราจะของเราจะส่งมาทุกเช้าค่ะ
ค่ะ
ของเราจะใหม่สดตลอดเวลา
โอ้โฮ เหรอคะ
แล้วเส้นของเราจะเป็นเส้นสด
อ๋
โอ
นะคะ และส่วนน้ำ
อ
้
แกงเนี่ยของเรามาปรุงเองนะคะแต่ว่าเราจะมีเพิ่มมามีหมูตุ๋นหมูยอหมูเด้งนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเห็ดหอมไข่นกกระทา
อ๋อ แล้วบางคนนี่อาจจะทานกับขนมปังด้วย
ใช่ ถูกต้องจะมีขนมปังฝรั่งเศสด้วยที่ร้าน
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มาจุ่มทานนะคะ
จุ่มๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะจิ้มเลยค่ะจิ้มเลย
อา
ลองดูเล
โอ้โ
อ๋อ
ย
ฮ
นี่คือ
ลองเด็ดเอาเลยค่ะแบบ
ค่ะยังไงคะคุณ
ขนมปังฝรั่งเศส
ธรรมชาติเลย
ผู้ชม
แล้วแล้วยังไงนะพี่อย่างนี้เลย
เด็ดแล้วก็ลองจุ่มทานเลยใช่เลย
ค่ะ
แล้วจุ่ม
แล้วก็จุ่มลงไป
จริงว่ะ
เหมือนปาท่องโก๋อะ
อ๋
ค่ะอ๋
ปาท่องโก๋โจ๊กอะไร
อ
อ
ประมาณเนี้ย มันจะฉ่ำชุ่มนุ่ม
อืม
อืม
สุดยอด
อยากจะแนะนำอีกสองสองเมนูแต่
ขนมปังนะ
อะไรอะอะไรอะ
ว่านะสาขานี้ไม่ม
อื
ี
ม
อืม
ต้องไปอีกสาขาหนึ่ง
พี่แดงมีกี่สาขาคะ
มีสองสาขาค่ะอยู่ตรงวังหลังอะค่ะ
อยู่ตรงไหนอีกอันหนึ่ง
อยู่ที่โรงแรมบ้านวังหลัง
อืม
ข้างล่างโรงแรมอะค่ะ พี่แดงจะมีเมนูเพิ่มก็จะมีไข่กระทะ
ค่ะ ค่ะ
ของโปรด
แล้วก็
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีปอเปี๊ยะทอด
แล้วถ้าเป็นร้านสไตล์คาเฟที่เคยไปก๊อตนึกถึงร้านไหนบ้าง
หยุดเดี๋ยวคิดเอง <laughs> ชื่อร้าน Think Tank ค่ะ
<laughs>
เราชอบตรงคอนเซปต์ของร้านที่เขาใช้ว่าเป็น
เออ
Third Place นี่แหละ
อ
ชอบที่แบืบว่าที่มีเมนูที่อยู่ในปิ่นโตอ่ะข้าวไข่ข้นอ่าแบบให้อารมณ์แบบว่านั่งทานปูเสื่ออยู่บ้านนั่งอ่านหนังสือไปทำงานไปด้วยทานข้าวไปด้วยอะไรแบบเนี้ยอืม
ม โอ้ ถ้าเราต้องเป็นร้าน Katie the Witch นะเป็นแนวแนวแบบแม่มดนะ
อ่าใช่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 
คือเราจะชอบแบบว่าแนวคิดของเขาอ่ะเขาจะ create เมนูอาหารที่มีเรื่องราวนะ
ค่ะ ใช่เลยอืม
แล้วอย่างแบบจะทานชาเนี่ยต้องมีพิธีกรรมแบบแม่มด
อืม มีการร่ายร่ายคาถานิดนึงอืม
อ่า ใช่เรียกว่ากว่าจะได้ทานเราเห็นนะทุกคนต้องแบบยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปกันเกือบทุกโต๊ะเลย
ค่ะหมดไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ทานเลยถ่ายรูปอยู่
ใช่แล้วขอถ่ายรูปก่อน
อื ม
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะก๊อตที่เข้าไปแล้วนะเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยอะจำได้ไหมที่ร้านชาลีบราวน์คาเฟ่ตรงเมกะบางนา
อืม อ๋อจำได้จำได้ อ่าอันนี้นะมีสนุปปี้ and the Gang
เอ้
เพื่อนสนุปปี้เยอะแยะมากมายถ้าอยากไปร้านนี้นะก็ไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงเลยล่ะอยู่ที่นี่เลยแมกะบางนา
ย ใช
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายร้านที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะแต่ทุกร้านที่ไปเนี่ยก็มีความประทับใจแตกต่างกันไปนะว่าแต่เราไม่ได้ไปทานอาหารอย่างเดียวนะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอ่ยู่หลายที่เลยค่ะที่เราไปเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
่ ใช ค่ะว่าแต่จะมีที่ไหนบ้างนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ